โอ้ เป็นจังได๋ปู่เข้าพรรษาเป็นจังได๋
โอ้ย เพิ่นบ่โทรมาให้เพิ่น 494
ฮะ
ให้เพิ่น 494 งวดมื้อนึงหั่น
นมัสการครับปู่
โอ้ เจริญพร คุณโยม โอ้ รวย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 
โอ้
ทางนั้นน้ำท่วมบ่
เป็นจังได๋ปู่ เดี๋ยวนี้บ่ได้เจอกันนานพี่น้อง
โอ้ย เจ้าบ่
ไป
ได้โทรมา ข่อยก็ยาก เพราะข่อย
ไปธุดงค์สัญญาณบ่มีเด้ ปู่ธุดงค์
เออ โอ้ย
ไปจำศีลภาวนาอยู่ถ้ำทางไหนปู่
โอ้ย พี้แล้ว ทางเลาะตีนเขาเพี้ย
โอ้ เป็นจังได๋ปู่ โอ้ย เข้าพรรษาเป็นจังได๋
เพิ่นบ่โทรมาให้เพิ่น 494
ฮะ
ให้เพิ่น 494 งวดมื้อนึงหั่น
ป๊าดโธ่ ออกล่าง 94 ตรงๆ ตัวนี้
เออ ให้โยมยังวะ
ป๊าด พี่น้องเนาะ
งวดนี้เอาทั้งบนทั้งล่างเลย ให้ที่มันโชคเฮา
ป๊าดโธ่ เข้าพรรษามานี่แตกตลอดบ่ปู่
โอ้ย เขาบอกพระอยู่นี่เพิ่นก็ถืกอยู่
ติ
พระอยู่ใกล้ๆ กันนะ
โอ้ ปู่นิมิตบ่ครับ
อยู่
ผีภูมิมาให้บ่ปู่
ผีภูมิ ภูมิเจ้าที่เพิ่นน่ะเนาะ
ติ โอ้ สิ
มาลางเทื่อก็เป็นพระเลย ลางเทื่อก็
เออ
เป็นเจ้าที่แบบเฒ่าๆ ผมหัวงอก
ครับผม โอ้ หัว
เที่ยวนี้
หัวงอกก็มี
เออ
เอา
มาที่แรกเที่ยวนี้เป็นพระ
ครับผม
ที่จำได้แม่น
ครับผม
อันคืนต่องวดนั่นเป็นพระมา
ครับผม
เอาเงินให้ 150
โอ้
แล้วก็เอากบมาให้อีกห้าตัว
ปาดโธ่
ก็เลยตี 150 กับ 95 มื้อแรกเลย
ครับผม คืนต่องวดเนาะปู่เนาะ
เออ ต่องวด
ปาดโธ่
บัดนี้วังมื้อวันพระนั่น มื้อวันพระมาอีก เขียนไปวังนึงเนี่ย
โอ้
มื้อวันพระวังนึงก็มาอีก เขียนไป 150 กับ 95 เขียนไป
โอ้ หนึ่ง เดี๋ยวปู่ 150 ติ
เออ เออ
ปาดโธ่ 150 กับ 95
เออ เออ มันก็คล้ายๆ กันนั่นละเลขอะ บาดนี้มามื้อคืนบางวันพระบางหนึ่งนั่น
ครับผม
เออ บาดนี้เอาบัก มันคล้ายๆ กันอยู่ มันผิดกันตัวหนึ่ง
ครับผม
มันมา 097 แหม ตัวเฮาเคยบอกถืกกันแหม
เออ ดังย้อนตัวนี้ล่ะเป็นบ่ปู่
โอ้ย หลวงปู่ 097
เอ้ย ผมแต่ผมค้นหาเบอร์ เอ้า ปู่ 097 พี่น้อง โอ้ ติดต่อได้พอดี
ขึ้นบนข้างล่างเลย ข้างล่างออก 91 นั่น บาดนี้เฮาต้องกันไว้นำ
อันนี้คือ 097 แม่นบ่ปู่นี่
เออ 097
โอ้
เฮาให้เพิ่นจักสองหางก็ได้
เอาสองหางก็ตามที่ปู่นิมิตนี่แล้ว
เออ ตามนิมิตนี่แหล้ว เฮาเขียนแบบว่าแบบนั้นก็วงกลมอีกตัวหนึ่ง
ครับผม
เออ เอา
เป็นไงปู่
เอาเขียนไว้สองตัวนั่น 17 กับ 14
เอ้า สองตัว 17 14
เออ บาดนี้มันต้องมีตัววงกลมแน่เลยค่ะ
โอ้ ต้องมีตัวนี้ให้ญาติโยมเพิ่น
โอ้ ลืมตัวหนึ่งกันไว้นำแน่
ครับ
เอา 04 นำตัวหนึ่ง
โอ้
เออ มันต้องมีตัววงขีดตารางอีกจักตัวนึงแน่เลข
ครับผม
เออ ขีดตารางนี่ เดี๋ยวขึ้นมันก็สิขีด 50 หรือสิขีด 97
โอ้
มันตัวนึงมันชัดเถอะเด้
ลอยมาบ่ปู่
ลอยมาเลย
ป๊าดโธ่
ข้อยไปปากถ้ำ ข้อยจุดธูป 16 ดอกเด้
ครับผม
จุดธูปแล้วข้อยก็บอกเจ้าที่เพิ่นว่า มื้อแลงให้นำไปบอก
ครับผม
ชัดๆ เลย เออ ให้บอกชัดๆ เพราะว่ามันใกล้สิออกพรรษาเลย วันที่ 17 นี่
โอ้
17 มันต้องตาม 17 กับ 14 บ่ ก็เลยพิจารณาอยู่โดนเติบอยู่
ครับผม สำหรับสองตัวที่ปู่
เออ ไปนั่งเอาอยู่ปากถ้ำเทิงกลางกดเทิงยันงูเหลือมออกมาเนาะ
ป๊าดโธ่ มีฮอดงูเหลือม
โยมเอาไปปล่อย โยมเอาไปปล่อยไว้แหม
โอ้
เอาไปปล่อยไว้ บาดนี้มันลำบากตอนฝนที่ละบาดนี้ ฝนตก
ครับผม
ฝนตกบาดนี้ ไปลี้อยู่เหงือบหิน น้ำก็ย้อย เออ
<laughs>
กดก็หาหม่องกางยาก
โอ้ ลำบากเนาะปู่เนาะ
เออ ก็เลยนั่งกางกดแล้วก็นั่ง คือยังเฮานั่งกอดหัวเข่านี่
โอ้
นั่งสมาธิ หัวก็จูกับอันคันกดพอดีเด้
ครับผม
กดตั้งเลยคือห่มนี่
โอ้ ครับ ครับ
เสียงนี้ เออ เสียงยุงข้างนอกงูอยู่ เทิงย่านทากไต่เข้ามาหาทากด้วย
โอ้
ฝนตกมันหน้าฝนเนาะ
ครับผม ธรรมดาล่ะ ปู่ลำบากแน่
เออ ตี 2 ไม่ได้ไปฮับเข้างานโยม
ป๊าด
ตี 2 กว่าไปตี 3 พุ้น
คือ เอาปู่ไปไว้นั่งเอาโชคโดยตรงตัวนี่
เอาเลข ปานไปปล่อยลิงไว้แล้ว
ได้เวลาจังไปฮับแม่นบ่ปู่เว้าอยู่นี่
เออ
ป๊าดโธ่พี่น้อง
จนเขาโทรบอกพุ่นแล้วว่าได้เลขแล้ว ได้เลขแล้วจึงไปฮับอ่ะ
ขึ้นไปฮับเด้อติ ป๊าดโธ่
ฝน โอ้ย ฝนตก
ครับผม
พายุเข้าเนาะ
พี่น้องเอ้ย บาดนี่ ป๊าดโธ่
เอาขีดใต้เส้นล่าง
ครับ
ขีด 14 ขีดใต้ล่าง ขีดเส้นใต้ล่าง
ครับผม
แล้วก็มาขีด 97 อีก
โอ้
นั่นล่ะ อันเพิ่นมักตัวใดให้เลือกเอา โอ้ย บางหนึ่งอัน 06 เนาะ ออกบน
ครับผม
แต่บัดนี้อัน 49 94 มาออกล่างวะ
โอ้ พระเจ้าให้คักปานนั้นตัวเด็กปู่
โอ้ย ผู้หมุนแน่นอนขนาดนี้
ปะโท ปะโท แต่ว่าอันนี้คือไปนั่งเอาอยู่ในถ้ำแล้วก็ได้เรียกปั๊บก็จังโทรบอกลูกศิษย์ลูกหาไปฮับแม่นบ่ปู่
เออ เออ
โอ้
เพราะมันสิอยู่นั่นเลย มันนั่นในพรรษาเด้
เฮาค้างบ่ได้เนาะ
ถึงย่านคนเห็นว่า พระจังได๋มา
มาแบบใดติ
เออ มาแบบใดเห็นว่า พอ 10 นาทีไปแล้วนี่ ผมควรไป
ครับผม
เออ โอเค
สรุปแล้วก็คือ 97 บ่ปู่ครับ
นะ
ฮะ
เออ เจ้าโทรมาคุงว่ารถเด้อ
โอ้ โอ้ย เดี๋ยวติดต่อได้โทรหาละปู่
นี่ละมันถึงแล้ว โทรมาใกล้ๆ แบบนี้
แต่ว่าคิดว่าต้องปู่ต้องไปหานั่งเอาตั้งนั่นเถอะดิ
เออ อัน ให้เพิ่นเรียกเอา
ครับ
เออ อันตัวนึงก็สิให้เพิ่ม มันสิหลายหาง คันให้อัน 590 นำอะ มัน 0 กับ 9 นี่มันมาโดขนาดเลยบัดนี้ มาพิจารณาเลข 5 กับเลข 7 เนี่ย เลข 7 ก็มารู้ ย่านมันไปอยู่ล่างนำ
ครับผม
เออ แต่ว่าอันเป็นตัวนี่ 97 นี่ ห่วย บัก 097 เห็นชัดเด้
โอ้
แต่อัน 50 นั่นมันเป็นตัวเงิน
ครับ
เขาเงินใส่มือให้ เออ เออ
โอ้
ก็เพิ่นเอากบให้นำ นี่ล่ะ ก็เลย ห่วย ว่ามันมั่นใจเติบอยู่แล้ว ก็ให้เพิ่นพิจารณาไปเสี่ยงมึงเด้อ
ครับ
เออ
โอ้
ข้อยว่าสิโทรไปหาเจ้าเลย ถ้าเจ้าบ่โทรมา
ครับผม ครับผม โอ้ย คิดฮอดพอดีปู่
เออ นั่นล่ะ คนบุญดวงมันสิสมพงษ์กัน
<laughs> โอ้
เอารวยรวยโชคโชคมันมัน
ครับผม
11 นาทีแล้ว
เอาครับผม ครับผม
เอา เจริญพร เจริญพร
สาธุ สาธุครับผม ปู่ครับ
เฮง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 รวยรวย
อ้าว ครับผม สาธุ สาธุครับ อ้าว พี่น้อง เนาะ ถือว่าคักขนาดเนาะ สำหรับปูธุดงค์ครับผม จากถ้ำ บ่ได้ติดต่อกันนานแล้ว ปู่ไปนั่งเอาอยู่ในถ้ำตลอดพี่น้อง แอดมินได้ยินข่าวอยู่งวดที่ผ่านมา แต่ว่าติดต่อบ่ได้ หมอปู่ไปเอาโค้งสุดท้ายจังซี่แหละเนาะ แต่เมื่องวดนี้ปู่หัวตะลงมาจากถ้ำครับ เนาะ ก็ได้มาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ให้พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอครับ ให้พิจารณาเอา แต่ว่าปู่มักส่วนตัวก็มีเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ เลขฝันต่องวดครับ มีตัวเก่าตัวเดิม 50 90 ก็อยู่นี่พี่น้อง แต่ปู่ให้เน้นก็คือจะ 79 นี่แหละ 97 นี่แหละเนาะ 097 นี่แหละ เพราะว่าเลขนั่งอยู่ในถ้ำเนาะ ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ กับ 14 อาจจะเป็นล่างก็ได้ ชุดนี้อาจจะเป็นล่างเนาะ ให้แคปหน้าจอครับผม ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องครับผม เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านครับ เอาพี่น้อง อย่าลืมปู่ธุดงค์ครับ ไปนั่งเอาอยู่ในถ้ำครับ เนาะ เป็นจังใดก็อย่าลืมครับผมเนาะ ตัวเน้น ตัวเน้นอาจมีบนมีล่าง ชุดนี้ชุดรองเป็นเลขนิมิตเลขฝันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นเลขนั่งจากในถ้ำในภูเนาะ เอาโชคๆ มันๆ ครับผม